วัสดุตกแต่งบ้านฝาผนังสำเร็จรูป PU Foam wall หรือ MC Wall ทำไมถึงเป็นที่นิยมใช้กัน เดี๋ยววันนี้เราพามาค้นหาคำตอบกันครับ แผ่นผนังโฟม PU เนี่ยได้รับความนิยมเนื่องจากข้อดีหลายประการที่เหนือกว่าแผ่นผนังแบบเดิมๆ แผ่นผนังโฟม PU เนี่ยมีชื่อเสียงในด้านน้ำหนักที่เบาและก็ติดตั้งง่าย แถมยังประหยัดพลังงานอีกด้วย มีฉนวนกันร้อนที่ดีในตัว ซึ่งสามารถช่วยลดต้นทุนการทำความร้อนและความเย็นได้ แผ่นผนัง PU มีความทนทาน บำรุงรักษาที่ต่ำ และทนความชื้น จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับทั้งงานอาคารพาณิชย์และก็ที่อยู่อาศัย นอกจากนี้ในแผ่นผนัง PU Foam เนี่ยยังมีสีสันสไตล์และก็ผิวพรรณหลากหลาย ทำให้เป็นตัวเลือกที่หลากหลายสำหรับแนวคิดการออกแบบได้ดีอีกด้วยผนังสำเร็จรูปยังคงเป็น solution ในการก่อสร้างที่ได้รับความนิยมมากขึ้นในปี 2023 นี้ แนวโน้มสำคัญประการหนึ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คือการใช้ความยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วัสดุที่เป็นมิตรต่อการก่อสร้างผนังบ้านหรือว่าผนังสำเร็จรูป ขณะนี้นี่ผู้ผลิตนี่กำลังใช้วัสดุต่างๆ เช่นไม้ไผ่ ไม้ป่าน และก็พลาสติกรีไซเคิล เพื่อสร้างผนังสำเร็จรูปที่มีทั้งความหนาและก็ความทนทานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้ได้เลือกใช้กัน ด้วยการผลิตที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและระบบอัตโนมัติในการก่อสร้างผนังสำเร็จรูป ซึ่งรวมถึงการใช้การพิมพ์ 3 มิติเพื่อสร้างแผ่นผนังที่มีความแม่นยำสูงและมีประสิทธิภาพจากการผลิต โดยเจ้าผนังสำเร็จรูปเนี่ยยังถูกนำมาใช้ในการออกแบบงานอาคารที่ซับซ้อนและก็เป็นนวัตกรรมมากขึ้น สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการออกแบบและการผลิตโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วย ด้วยตัวคุณสมบัติของวัสดุเนี่ยมีการทดสอบเกี่ยวกับการใช้งานจริง สรุปได้ว่าสามารถช่วยเรื่องสะท้อนความร้อนภายนอกไม่ให้เข้าสู่ภายในได้ถึง 30% กันเลยทีเดียวและยังดูดซับเรื่องของเสียงจากภายนอกไม่ให้เข้ามาสู่ภายในได้ถึง 30-45% เลยทีเดียว เรียกได้ว่าความสวยงามแถมคุณประโยชน์ต่อบ้านอีกด้วย ความอเนกประสงค์และความยืดหยุ่นในการออกแบบและการก่อสร้างทำให้ผนังสำเร็จรูปนี้ถูกเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์และผู้สร้างจำนวนมาก โดยรวมแล้วผนังสำเร็จรูปนี้ยังคงเป็น solution ที่เป็นนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพสำหรับงานโครงสร้างและการก่อสร้าง จึงเป็นวิธีการใช้ที่แพร่หลายยิ่งขึ้นในปัจจุบันนี้ ไม่เฉพาะแต่ปี 2023 ปี 2100 นี่ก็ใช้กันจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งและก็ทางเลือกหลักในการติดตั้งและใช้งานภายนอกนั่นเอง หากใครที่กำลังมองหาผนังสำเร็จรูป PU ไว้ตกแต่งบ้านหรือว่าทำบ้านเนี่ยผนัง MC Wall ของเราเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการเลือกใช้ ซึ่งมีให้เลือกด้วยกันทั้ง 5 ลาย หากใครสนใจเนี่ยสามารถจะสอบถามหรือสั่งซื้อได้กับทางเราสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ